สวัสดีครับ EP นี้จะเล่าถึงเรื่องยิ่งไล่ยิ่งไปหา เรื่องราวจะเป็นยังไงเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ มีลูกศิษย์หลวงปู่อยู่ท่านหนึ่งชื่อเจ๊จิ๋ม เขาไร่ยา แม่ของเจ๊จิ๋มได้บอกให้ไปทำบุญกับหลวงปู่พิศดู เจ๊จิ๋มก็เดินทางไปทำบุญตามที่คุณแม่สั่งไว้เตรียมข้าวปลาอาหารจะไปถวาย พอไปถึงหลวงปู่ท่านก็ได้กวาดวัดอยู่ เจ๊จิ๋มจึงได้เข้าไปหาท่าน พร้อมกับเรียนหลวงปู่ว่า หลวงพ่อหนูมาทำบุญถวายอาหาร หลวงปู่ได้ตะโกนออกมาว่า ไม่เอา ไป เจ๊จิ๋มก็ได้ตอบโต้ว่าทำไมมาไล่อย่างนี้ หลวงปู่ก็เอาไม้กวาดไล่ จนต้องรีบขึ้นรถมาเล่าให้แม่ฟังว่าทำไมหลวงพ่อองค์นี้ท่านดุอย่างนี้ วันต่อมาแม่เจ๊จิ๋มจึงได้พามาวัดอีกครั้ง ในวันนั้นไปถึงบอกหลวงปู่ว่า หลวงปู่โยมหมวยมา ท่านก็วางไม้กวาดเรียกขึ้นศาลา ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เจ๊จิ๋มก็ได้เป็นลูกศิษย์ที่คอยรับใช้อุปถากหลวงปู่ คอยจัดแจงอาหารหวานคาว จวบจนหลวงปู่มรณภาพ หลวงปู่จะเรียกเจ๊จิ๋มว่า นางวิสาขา แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ เจ๊จิ๋มก็ปฏิบัติรับใช้อุปถากหลวงปู่เสมอ เหมือนว่าหลวงปู่ยังอยู่ เจ๊จิ๋มบอกว่ายิ่งไล่ยิ่งไปหา สาธุครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากพี่หมอเอ็กซ์สิริภพมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกัน EP หน้า สวัสดีครับ